ทุกๆ ครั้งที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์เรามักจะกินให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้คุ้มกับราคา แต่นั่นผิดค่ะ ในวันนี้เราเลยมีทริคในการกินบุฟเฟ่ต์กินยังไงให้คุ้มมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยเตรียมขยายไซส์กระเพาะ ถ้าหากเรามี plan ที่จะไปกินบุฟเฟ่ต์เราควรกินมื้อใหญ่ๆ จุกๆ ปริมาณมากกว่ามื้อปกติ แนะนำว่าควรเป็นอาหารที่ย่อยง่าย กากใยสูง เช่น แป้ง ผัก ผลไม้ และเนื้อปลา แต่ถ้าหากเราอดอาหารก่อนที่จะไปกินบุฟเฟ่ต์จะทำให้กระเพาะของเรานั้นหดตัวลงทำให้เรากินได้น้อย กินได้ไม่เต็มที่นั่นเองค่ะ แล้วเราควรกินบุฟเฟ่ต์ตอนไหนดีล่ะ อืม มื้อเย็นดีกว่านะคะ เพราะมื้อเย็นเป็นช่วงที่น้องกระเพาะของเราถูกกระตุ้นให้พร้อมสำหรับการใช้งานมาทั้งวัน จึงพร้อมสำหรับการทำงานเป็นที่สุด น้ำนั้นก็น่ากิน น้ำนี้ก็น่ากิน เลือกไม่ถูกเลย แต่อยากบอกว่าควรเป็นน้ำเปล่าหรือชาจืดดีกว่านะ เลี่ยงน้ำหวานได้ยิ่งดี เพราะจะทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเราเนี่ยสูง ทำให้เราอิ่มและง่วงนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำเปล่าหรือชาจืด ก็ควรจะค่อยๆจิบ จิบเยอะระวังท้องอืดนะคะ พวกแป้งๆอย่างข้าวหรือบะหมี่เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะ เพราะอาหารจำพวกแป้งจะอืดในกระเพาะเมื่อโดนน้ำ แถมยังย่อยเป็นน้ำตาลไวกว่าเนื้อสัตว์อีกด้วย ส่งผลให้เราอิ่มและง่วงนั่นเองค่ะ สายนัว lover หยุดได้หยุด ถ้าหากเรากินอาหารในปริมาณโซเดียมสูง จะทำให้เราเค็มปาก ต้องกินน้ำตามเยอะ ทำให้อิ่มและท้องอืด ถ้าอย่างนั้นเริ่มต้นด้วยของหวานเลยแล้วกัน อ่ะอ่ะนี่ก็ควรหยุด อย่าลืมว่าของหวานจะทำให้เราอิ่มและง่วงนะคะ กินเร็วเท่ากับกินได้เยอะ Fake News นะคะ ถ้าเรากินคำใหญ่กินเร็ว จะทำให้กระเพาะของเรานั้นย่อยยาก ท้องอืด แล้วของกินยากอย่างพวกกุ้งย่างหรือปูย่าง ก็ควรเลี่ยง เพราะกว่าจะสุกกว่าจะแกะเสียเวลาไม่ไหว กินแต่ของเดิมๆจะดีเหรอ เราควรเลือกกินให้หลากหลายรสชาติหลากหลายเมนู เปลี่ยนน้ำจิ้มบ้างไม่ซ้ำจำเจ จะช่วยเพิ่มความอยากอาหารของเราได้มากขึ้นเยอะเลยทีเดียวละค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญเลยคืออย่าหยุดกินกลางทางเด็ดขาด เพราะถ้าหากว่าเราหยุดกินกลางทางเจ้าสมองของเราจะสั่งให้ตัวของเราเนี่ยอิ่ม ฉะนั้นเราควรค่อยๆกิน รักษาจังหวะไว้ดีกว่านะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารทั่วไปหรืออาหารบุฟเฟ่ก็ควรจะกินในปริมาณที่พอดี เพราะถ้าหากเรากินในปริมาณที่เยอะเกินไป ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ได้อย่างมากมาย ความคุ้มค่าของราคาและปริมาณอาจเทียบไม่ได้กับค่ารักษาพยาบาลในอนาคต ฉะนั้นกินอย่างพอดีและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ